Men, men.
น้องถามอ้าย
Mm. Evelina, det är fel sidan. Titta, så kan man göra. Titta, du är duktig.
Jaha. Ja.
Va? Uh.
Lina, du får lyssna på Melvin. Nu var det rätt. Bra!
Mamma, jag har det.
Så Nina, ska du ta på dig skorna nu då? då? Så, pröva, ta skorna. Hej då. Ta på dig skorna.
Bra!
Duktigt.
Men inte så rätt.
Nej.
Måste ha kram.
Vi kramar Melvin. Säg tack till Melvin.
Varsågoda. Klapp. Okej.
ป้าป้าป้าบัดนี้ ใจจะให้เล็กหน่อย มีแต่เงินของเล็กหน่อยแล้วจ้ะให้เขาไปแลกเนาะจ้ะ ได้เท่าไหร่ลูกหกสิบสอง
Eller
หกสิบสองโครน
lång. Lång.
อ๋อ
Nej, det är du. Vi måste kan skratta så. Nej. Nej, nej, nej. Min tur.
แม่ตายอยากมาเว้าให้ฟัง เรื่องมื้อแม่ต่ายส่งงานครูเนาะจ้ะพี่น้อง ครูถามว่า เธอ เธอ อั่น <laughs> เธอเรียน อั่น เคมีมาบ่ว่าซั้น อั่น ชิมีเนาะ <laughs> หนูก็เลยแบบทั้งอึ้งทั้งตกใจแม่นหยังน้อแม่นหยังอีกล่ะน้อบัดนี้ หาแนวหยังอีกน้อ อั่น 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 ถามเราจั่งซี้เนาะ หนูก็เลยแบบอึ้งจั่งซี้นะ เพื่อนก็เลยแบบว่าบ่ บ่ บ่ บ่ปากเนาะ ว่า ว่าแม่ต่ายจะตอบว่าจั่งใด อั่น ฉันดู อั่น อั่น ลักษณะการที่ อั่น เธอพูด อั่น ส่งรายงานแล้วก็ที่เธอเขียนอิหยังซี้มานี่ เอ่อ ฉันอยากจะถามว่าเธอเรียนเคมีมาแม่นบ่ว่าซั้น หนูก็เลยแบบอึ้ง <laughs> หนูก็เลยบอกว่าหนูบ่ได้เรียนเคมีมาว่าจั่งซี้เนาะ หนูว่าจั่งซี้พี่น้องคะ เอ่อ แล้วบัดทีนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่า เอ้า อันที่ อันที่เธอพูดหน้าห้องแล้วแบบบ่ได้ใช้กระดาษที่เธอพูดออกมานี่มัน มัน มัน มันมาจากไสว่าซั้น หนูก็เลยบอกเพิ่น โอ๊ย ครูก็เนาะ ครูเนาะ เป็นครูผู้ชายพี่น้อง หนูก็ว่าครูก็พอครูเนาะครู ถ้าเจ้าอยากรู้หนูก็สิบอก หนูก็ หนูก็เคยทำงานนำคนมาเนาะ หนูก็ว่าจั่งซี้เนาะ เอ่อ แล้วก็ <laughs> หนูก็เลยบอกว่าหนูมัก เอ่อ ธรรมชาติหนูว่าจั่งซี้หนูก็เคย เอ่อ เคยเรียนมาอยู่เกี่ยวกันกับธรรมชาติจั่งซี้น่ะก็อิหยังเกาะวิชาคือจั่งแบบ naturkunskap เอ่อ A B จั่งซี้พร้อมนำเนาะจ้ะเนาะ ภาษาไทยหนูก็บ่รู้ดอกว่าเขาเรียกหยังที่เกี่ยวกันกับ natur น่ะพี่น้อง naturkunskap เป็นแบบ เอ่อ เกี่ยวกับธรรมชาติศาสตร์บ่อิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะหนูก็บ่รู้เนาะภาษาไทยเขาเรียกหยัง <laughs> ครูก็เลยครูก็เลยบอกว่านั่นแหละมันก็เกือบคือกันฉันว่าอยู่ฉันว่าอยู่ว่าซั้น อั่นแต่เพิ่นจะพูดเป็นเป็นแบบเป็นแบบ อั่นเขาเรียกว่าหยังเป็นเป็นกันและกันเลยน่ะแบบอืมอืมครูกับอั่นนักเรียนแบบพูดเป็นแบบกันและกันเลยเลยจั่งซี้เนาะแต่เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะถ้าสิแปลบ้านเราก็ผมว่าอยู่ผมว่าอยู่เนาะจั่งซี้น่ะเพิ่นว่าอยู่เอ่อการพูดเทินเธอจั่งซี้น่ะหนูก็เลยบอกว่าหนูก็พูดแต่แบบอันที่แบบอันใดที่แบบหนูเ อามาผสมรวมกันอ๋อ
Titta mamma, kom hit. Titta!
อ๋อลูก
Elina så här kan jag göra.
อ๋อหนูก็เลยบอกว่าหนูเอามาผสมรวมกันแล้วก็หนูก็มักธรรมชาติพร้อมแล้วมันก็แบบเรื่องแบบเอ่อถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเราก็สิเข้าใจเกี่ยวกับอั่นที่เอ่อเป็นเคมีอิหยังจั่งซี้นำจั่งซี้นะครูบอกเลยบอกว่าอ๋อ berätta berätta mer ว่าซั้นเอ้าเว้าเว้าต่ออีกเว้าต่ออีกว่าซั้น <laughs> อ๋อ vänta ลูกเดี๋ยวแม่มาเว้าต่ออีกเว้าต่ออีกเว้าให้เพื่อนฟังดูว่าซั้นอ๋อเดี๋ยวแม่มาเดี๋ยวไปเบิ่งลูกพร้อมพี่น้อง เว้าให้เพื่อนเธอฟังดูว่าซั้นเป็นจั่งใดโอ้หนูก็เลยบอกว่าอุ๊ยก็คือกันกับจั่งซี้เนาะครูอั่นอั่นเอ่ออิหยังเกาะดินน้ำลมไฟหนูว่าจั่งซี้เนาะถ้าพวกเราเข้าใจจั่งซี้แบบว่าอั่นสี่อย่างนี่ ก็คือเราจะเข้าใจเอ่อ
Mamma, jag kan! Jag kan, mamma, jag kan!
การ ร่างกายเราอันนี้ work จั่งใดแล้วก็การเอ่อธรรมชาติ work จั่งใดเอ่อหนูว่าจั่งซี้เคมีมันก็มีหมดอยู่เกือบทุกอย่างสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่นำจั่งซี้นะหนูก็ว่าจั่งซี้เนาะครูเลยบอกว่าโอ๊ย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 ว่าซั้นดีดี ดีฉันให้เธอ
Jag kan, mamma, jag kan!
ผ่านว่าซั้น เก่งมากเลยลูกแม่ต่ายก็เลยมาบอกให้ท่านผู้ชมฟังโอ๊ยเนาะ <laughs> ก็เลยแบบโอ๊ยเนาะครูก็พอครูเนาะเออเอาลูกเล่นเลยลูก
Jag kan!
Ja, du kan ja.
Uh,
<laughs>
I make it stronger.
Are you very strong there?
Mm. Åh nej! Elina kan inte.
เขาพากันเล่นบาสเกตด้านหลังอยู่พี่น้อง
Mm. Mamma, jag kan stå där.
อืม
Hjälp! Hjälp! Hjälp!
Hej Nina.
Jag klättrar där.
Hej Nina, jag ser du klättrar.
Hej.
หนูปีนขึ้นมาว่าซั่นลีน่าว่าลมพัดแรงลมพัดแรงจ้ะ
Ja.
Mamma, kan jag hjälpa dig?
หนา
Jag kollar. Jag, Nina vill så.
อ๋อ
Bye.
บ๊ายบายเด้อจ้าแม่ใต้กับมาเผาซ้ำทันให้พี่น้องฟังจ้ะอ่ะให้ดูอ่ะแม่มีคนมาใส่ให้ดูockså อ่ะให้ดู
Hej då! Hej då!
ให้ดู Hej.
Hej!
Wow.
Kolla jag där, kolla.
Oj, vilken fin. ใต้เก็บกระป๋องได้พี่น้องใต้ <laughs> เก็บกระป๋องเล็กน้อยเขามาทิ้งนี่ไอ้หนึ่งโครนเดี๋ยวเราเอาไปสะสมไว้ที่บ้านเขาเนาะหนึ่งโครนกะเท่าไหร่ประมาณสามบาทสามบาทจุดห้าสิบเนี่ยขยะก็กลายเป็นตังได้นะคะ
Kram.
เป็นเงินได้ค่ะเก็บได้พร้อมอีกหนึ่งขวดหนึ่งโครนอยู่ห้องเก็บของนะจ๊ะวันนี้เดินกลับบ้านเนาะจ้ะเราก็เก็บขยะจากขยะกลายเป็นเงินค่ะสำหรับแม่ตายไม่เรียกเป็นแบบขยะเลยเนาะเรียกเป็นเงินเลยเนาะนี่กะเขาก็จังเอาไปแลกเอาพี่น้องสะสมอย่างยังซี่เอาเนาะแล้วก็เขาก็เก็บขึ้นจากถนนแล้วมันก็บ่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าหยังเป็นสกปรกต่อธรรมชาตินำเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะบ๊ายบาย